สวัสดีค่ะ แนะนำวิธีการเปิดบัญชีอีเมลกับ cPanel ในกรณีที่คุณมีชื่อ domain เรียบร้อยแล้ว พร้อมเปิดใช้บริการ hosting international dot com กับเรา จากนั้นคุณจะได้รับชื่อผู้เข้าใช้งานพร้อมรหัสผ่าน โดยส่งทางอีเมล เมื่อพร้อมแล้วเราเข้าไปที่ cpanel จุด hosting ขีด international dot com กรณีลืมชื่อผู้เข้าใช้งานกับรหัสผ่านสามารถขอใหม่ได้ที่ info at hosting ขีด international dot com จากนั้นเข้าที่ cpanel จุด hosting ขีด international dot com เพื่อดำเนินการเข้าสู่ระบบ เมื่อดำเนินการเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกเลือกที่บัญชีอีเมล สำหรับวิดีโอนี้เราได้สร้างบัญชีอีเมลก่อนแล้วหนึ่งชื่อ เราสามารถเพิ่มบัญชีอีเมลใหม่ได้ตามความต้องการ เราต้องการสร้างชื่อใหม่ โดยใช้ชื่ออีเมลว่า info สอง at webd ขีด seo service dot com เมื่อกำหนดชื่ออีเมลเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามากำหนดรหัสผ่าน เราสามารถเลือกใช้จาก Password Generator สำหรับวิดีโอนี้เราเลือกกำหนดรหัสผ่านเอง จากนั้นยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง พร้อมกำหนดค่าลิมิตอีเมล เราเลือกใช้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เมก เมื่อกำหนดค่าลิมิตเรียบร้อยแล้ว เราจะมาคลิกสร้างบัญชี ให้สังเกตด้านล่างจะมีบัญชีชื่ออีเมลที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ปรากฏอยู่ เราสามารถเลือกใช้ได้ทุกบัญชีที่เปิด หรือหากต้องการใช้เพียงบัญชีเดียว ให้คลิก Delete ที่บัญชีนั้นเพื่อทำการลบบัญชีอีเมลออกไป ก็จะเหลือเฉพาะบัญชีที่เราต้องการใช้งาน จบขั้นตอนการเปิดบัญชีอีเมลกับ cPanel เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ